สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC ทุกท่านมื้อนี้ป้าควรสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาปลูกมันแซงโดยไหลเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มันแซงนี่บ่แม่นว่าแต่ปลูกแต่หัวอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ไหลเขาก็สามารถที่ปลูกได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าหัวพันธุ์เราบ่เพียงพอเราอยากขยายได้หลายเราก็ต้องใส่ ไอ้ไหลซอยเนาะค่ะพี่น้องก็เกิดดีคือกันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไหลป้าควรที่ ขุดมัน แล้วก็เก็บไว้เนาะค่ะเนาะเอากบดินไว้ กบดินไว้ก็หดน้ำเพื่อเป็น อันนี้ขยายพันธุ์ต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิมีไหลใหญ่ไหลน้อย มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะแต่ก็แตกหนอดีคือกัน นี่ อันนี้สำหรับปลูก แบบไหลเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บางคนก็อาจสิว่าปลูก ได้แต่หัวหรือจังใด แต่เม็ดนี่ป้าควรยังบ่ทันเคยลองเนาะค่ะเนาะ เคยลองแต่ไหลเนาะค่ะพี่น้อง นี่ เฮากบดินไว้หดน้ำมันก็สิแตกหน่อแบบนี้พี่น้อง หน่อใหญ่หน่องามคือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ ปลูกโดยไหลเด้อค่ะพี่น้องป้าควรสิปลูกให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้รับชม แล้วก็สิอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอีกต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ นี่ เขาก็สิแตกตาออกมาจังสีเนาะค่ะเนาะ ไหลก็สามารถที่แท่งหน่อใหญ่ให้เฮาได้คือกันเนาะค่ะเนาะหน่อพันธุ์นี่ กบดินไว้ นี่ มันก็สิแทงหน่อออกมาในไหลแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่ ตัวนี้มันแทงหน่อออกมายาวแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตั้งแต่ขุดมา ก็หดน้ำไว้ 2-3 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งก็หดเทื่อหนึ่งหดไหลมันไว้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าควรก็สิได้ปลูกให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมเรื่อง ปลูกมันแซงโดยไหลเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไหลใหญ่กับแทงหน่อใหญ่เลยพี่น้อง หน่อนี่ หน่อใหญ่หน่อขาวหน่ออวบ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เราก็นำมาตัดเป็นท่อนๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ขุดหล่องแล้วเราก็วางลง ดินกบก็เหมือนกันกับที่เราปลูก ด้วยหัวเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้าควรสิไปปลูกให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ปลูกมันแซงโดยไหลพี่น้อง แล้วก็สิอัปเดตให้เบิ่งว่า มัน สามารถที่หัวดกบออีหยังบอจังสีเนาะค่ะพี่น้องให้เพื่อนๆพี่น้องได้ ติดตามไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ FC ที่เขามาใหม่เนาะค่ะเนาะที่ยังบ่ทันได้เคย เห็นเนาะค่ะเนาะก็กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนแล้วก็กด ไลค์ เพื่อคลิปใหม่ๆสิได้เด้งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปลูกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้ป้าควรสิปลูกไหลเด้อค่ะพี่น้อง ไปนี่ยาวไปนี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ ฝั่งที่มีผักชะอมเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้อง ถึงเวลากลหรือถึงเวลามันขึ้นแทงหน่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป้าควรก็สิได้ปลูกเขาๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมเนาะค่ะเนาะ เฮาก็กลร่องแบบนี้เนาะค่ะเนาะ กลร่องแบบนี้เฮาก็นำไหลลงมาวางเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ปลูกเขาๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับเบิ่งจักรับชมจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ที่เหลือป้าควรก็สิปลูกไปเรื่อยๆ นี่เบิ่งหน่อมันเนี่ยพี่น้อง เฮาก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องลึกเกินไป อันนี้ปลูกโดยไหลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็วางไหลลงไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ปลูกให้เพื่อนๆได้รับชมเขาๆจักหน่อย ที่เหลือป้าควรก็สิบ่ได้ลงคลิป ก็สิปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูกโดยไหลเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆพี่ๆน้อง เบิ่งแตกหน่อ นี่เฮาก็กลบดินลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ กลบดินลงไปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอามือนี่แหละมันง่าย นี่ นี่จังซี่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเขาๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ว่าปลูกด้วยไหล ปลูกแบบใด เฮ็ดจังใด วิธีแบบใดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แล้วมันสิขึ้นจังใดกะคอยติดตามรับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรต่อๆไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว ป้าควรก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ปลูกมันแซงโดยไหลเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาดินกลบประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องลึกเกินไป เพราะว่ามันสิขึ้นยาก คลิปหน้าเฮาค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า เพื่อนๆ FC ทุกท่าน